ถึงไหนกันแล้วคะ ถึงพิพิธภัณฑ์นี่ที่จอดรถไม่เยอะมากนะคะป๊าป๊ารออยู่อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าได้ที่จอดรถแล้วลูกมาเข้ามา ดารินมา ก้าวขา ก้าวขา มาถึงเราต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ ลงทะเบียนก่อนนะคะเด็กๆนี่เราก็จะได้ใส่ กำไลแขนมานะคะเดี๋ยวรอป๊าป๊าก่อนในกำไลแขน ได้ใส่แล้วก็ต้องเข้าไปนะคะ
นี่ค่ะ ค่ะ
เด็กๆไป
นี่ลูกทางนี้ค่ะหนูมายืนตรงนี้ก่อนลูกหนูมายืนตรงนี้ตรงนั้นไม่ถึงลูกแขนนี้ลูก
ปิดก่อนนะคะ
กำไรลูก
โอเคดารินเข้าไปเก่งมากค่ะเจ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 ยืน
สาวน้อยยืนตรงนี้เดี๋ยวนะ
ปีดโอเคเก่งมากลูก
ดันเข้าเลย
ดันเข้าไปเลย เข้ามาตรงนี้ก็จะเจอสวนน้ำเลยนะคะเล่นได้ไปเดินตามป๊าป๊าไปค่ะ
สนุกสนาน ลุ้นรับของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปด้วยนะครับวันนี้น้องๆได้มาลุ้นรับของรางวัลกันอีกแล้วนะครับสำหรับ
นี่ตรงนี้มีโซน jungle
น้องๆที่เพิ่งลงมาจากอาคารนิทรรศการต่างๆหรือว่าจะเป็นน้องๆที่
ไปเดินตามป๊าป๊าไปค่ะ เราจะไปอาคารยูนิลิเวอร์กันก่อน
เล่นอยู่นะครับบริเวณหอผจญภัยหรือนั่งพักอยู่ด้านข้างสวนน้ำนะครับได้ยินเสียงพี่อีแล้วนะครับเรามาเล่นเกมกัน
ได้ ไปก้าวขาตามป๊าป๊าไปค่ะ
นะครับสำหรับเกมให้รางวัลวันนี้ให้น้องๆได้
ก้าวขานะคะเราจะมาที่อาคารยูนิลิเวอร์กันก่อนนะคะ
สนุกสนานที่ของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปนั่นเองนะครับ
เราไปเย็นๆกันก่อน
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวน้องๆวางแผนที่จะไปเข้าร่วมกิจกรรมนอกต่างๆได้เลยนะครับ
จุดลงทะเบียนหรือเปล่าคะใช่เป็นนาฬิกาไอโมเด็กๆค่ะเข้าไปเลยค่ะ ว้าวเข้าไปดูนิทรรศการนะคะเมืองน่าอยู่ ตรงนี้เป็นนิทรรศการเมืองน่าอยู่ไปดูสิคะ เมืองน่าอยู่เป็นยังไงนะ ไหนไปดูสิ
มีผู้คนจากชุมชนใกล้เคียงล่องเรือเข้ามาค้าขายอย่างเนืองแน่น มีเรือสินค้าต่างชาติทั้งจีนอังกฤษฝรั่งเศสและอีกหลายชาติขนสินค้าเข้ามาขายในบ้านเราขณะ
อ๋อเป็นนิทรรศกา ร ทำสิ กระโดดที่ จึ๊บ ทำได้ไหม มันทำยังไงไม่รู้
ชื่อเต็มของกรุงเทพเขาจึงในเดินจุตาม ใช่ อย่าลืมผูกบันทึกไว้ กรุงเทพเป็นเมืองที่มีชื่อ
เอ้า เอ้า เออ ให้ป๊าป๊าเข้าไปด้วยสิ
พูดแล้วก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆของขึ้นมาเลย
โอเค ให้เจเจบ้ ไปตรงอื่นชี้ นั่นน่ะ ไปตรงอื่นบ้างทูจ้าก่อนทูจ้าก่อน อันนี้คือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรองค์จำลองเด็กๆก็เดินชมนิทรรศการไปเรื่อยๆนะคะ ตรงห้องโซนนี้จะเย็นนะคะ ว้าวเหมือนสเปซเลยไปดูสิ ไปดูสิคะมีอะไรเอ่ย มีช้าง ก็ใหญ่ดีนะคะคนไม่แออัดเท่าไหร่ มีช้างมีสเปซ เด็กๆไปดูซิต้นไม้จริงหรือเปล่า จริงหรือปลอม จริงเหรอ
ไม่ใช่
ป่ามหัศจรรย์ เด็กๆมากดดูซิมันมีหน้าจออะไรเด็กๆเด็กมาดูซิ ต้นไม้ดูซิเล่นซิ มันคืออะไรอ่ะ นี่วิดีโอถัดไปชายกดตรงนั้นว้าวต้นไม้ ทำซิ นั่งดูก่อนนั่งดูก่อน มันคืออะไรอ่ะ
อย่าเปลี่ยนนะดูไปเรื่อย
ดูไปเรื่อยๆก่อน ต้นอะไรนะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อนเจ๊บอก ต่อแถวทำอะไรคะ ถ่ายรูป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  ต่อแถวดูซีนีมานี่ซีนีมานะคะ 4D ซีนีมาค่ะต่อแถวก่อน ค่ะผู้ใหญ่2เด็ก2 3 กับ 5ค่ะ ต้องรับแว่นตาค่ะมาลูกมา ไปตามป๊าป๊าไปเลยค่ะมาโซน 4D จะเป็นยังไงกันติดตามชม เลือกที่นั่งนะคะ ตอนนี้เด็กๆมาถึงที่โรงหนังแล้ว เจ๊ๆนั่งเลยค่ะ ยิ้มชี้ เด็กๆยิ้มชี้ นิดา นิดาบ๊ายบายให้มาม่าหน่อย นี่ตอนนี้เรารอดูหนังกันนะคะเด็กๆหันหน้ามาชี้ นี่ ยักษ์เรายังไม่ต้องใส่ฉีโซนป่าในกรุงนะคะป่าในกรุง เด็กๆเราจะปลูกต้นไม้ดิจิทัลนะคะ เราช่วยกันปลูก วางให้ทับทุกอันเลยค่ะ วางให้ครบค่ะ วางค่ะ เก่งมากเลย ปลูกต้นไม้ ช่วยกันปลูก อุ้ยเรามาดูกันสิ ปลูกครบหรือยังคะ เด็กๆเด็กๆมองซิพอเด็กๆปลูกต้นไม้แล้วเกิดอะไรขึ้นบนหน้าจอ เจเจ
ดูซิดูซิ
ว้าว เมืองน่าอยู่แล้ว
มีต้นไม้เต็มเลยอ้าวไป
โยนให้โดนควันพิษนะคะ <laughs> เจเจโยนเก่ง ดารินโยนได้ไหม โยนแรงๆหมดเวลาหมดเวลาเดี๋ยวเริ่มใหม่ลูก เดี๋ยวรอก่อนลูก เดี๋ยวพี่เขาเปิดใหม่ค่ะ มาแล้ว โยนให้โดนดิดาทำเหมือนป๊าป๊าเลย โดนไหม ว้าย โดนหัว เจ๊เจ๊ไหวไหมโยนแรงๆ เดี๋ยวจะโยนใส่ตัวสีดำๆ ถ้าโดนควันพิษแล้วก็อุ้ม เอานี่ไงนี่ไงโยน เอาไปไหม อุ้มหน่อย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  อุ้มหน่อย เอา ต้องกินข้าวเยอะกว่านี้ อุ้มตัวนี้มา มีตอนไหม ต้องกินข้าวเยอะนะคะ ป้าพาทำตอนนี้เมืองสีเขียว ปั่นจักรยานช่วยเมืองสีเขียว
ผมเล่นไม่ได้เหรอลูก
ยัง1 2ยังไม่ได้เริ่มไปแล้วป๊าป๊าขับไปแล้ว เหนื่อยเฉยๆเหนื่อยเฉยๆสีแยกขยะสี แอดแอ แยกขยะสีดารินทำสี ถูกต้องหรือเปล่าไหนลองโยนสิ อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ย <laughs> หย่อนให้ลง โอเคสุดยอดไปเลย โอเค แยกขยะ เก่ง ไม่เอาแล้ว ดูคนโน้นชี้ดูคนโน้นไปดูคนโน้นชี้ ทำชี้ เจ๊จิ้มสิลูกมันเกิดอะไรขึ้น ช่วยย่อยสลายค่ะแต่เก่งมาก ทำอีกที โอ้โห ตีแรงมาก ทำไมแรงเยอะจังเลย โอ้ แรงเยอะมาก ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตรงนี้มีดาวสีแดงด้วยใครหาดาวสีแดงเจอ ว้าว ว้าว ดารินต้องแปะที่ดาวสีแดงค่ะลูก เก่ง ไปกันเลย บ่อมรกตมีอะไรบ้าง ดารินตัว A อยู่ไหนตัว A อยู่ไหนคะ ให้ป๊าป๊าพาทำสิ เจ๊เจ๊ลากสิลูก เจ๊เจ๊ไปลากกับน้องก็ได้ลูกไปลากกับน้อง เราเชื่อมต่อจุดลูก
ใช่หรือเปล่า
อ่ะแล้วมันจะขึ้นมายังไง มันเป็นยังไงคะ ดารินค่ะมีอะไรบ้างอะคะลูกดูสิ บ่อมรกตมีอะไรบ้างนะเล่นยังไงคะถามพี่สิลูกพี่ค่ะเล่นยังไงคะ
มันจะไปโผล่บ่อตรงกลางค่ะรอบ
อ๋อเขียนความคิดเห็นแล้วมันจะไปโผล่ตรงนั้น
เขียนชื่อหน่อยสิ
เอาพิมพ์เป็นเหรอคะ อ่ะพิมพ์ว่ายังไงบ้างคะ ส่งจดหมายส่งจดหมายมันจะมาขึ้นหรือยัง พิมพ์มายัง สมมติว่าพิมพ์เสร็จแล้วแล้วส่งยังไงคะถามพี่สิ กดส่ง ไปดูซิมายังไปดูซิไปดูซิ ไม่เห็นมีเลยอยู่ตรงไหนเอ่ย มาแล้ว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 นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเรามาพิมพ์คำว่านิดากับดารินมาตรงนี้ดีไหม นี่ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าพิมพ์แล้วส่งมาค่ะ ป๊าป๊ากำลังพิมพ์นะคะพิมพ์ว่าอะไรนะ เจ๊เจ๊กดส่งมาเจ๊เจ๊มาดูตรงนี้มันจะมาตรงนี้แล้วลูก มาดูสิ
นี่เหรอ
ใช่เดี๋ยวมันจะมาแล้วนะ นี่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 มาแล้วมาแล้ว เขียนว่า love นิดา and ดาริน
เขียนไม่เห็นไปเลย
ป๊าป๊าไม่ได้ส่งแหล่งเรียนรู้ดีมากๆค่ะ นี่นี่มีนิดากับดารินด้วย love นิดาดารินกดถูกคราวนี้นิดาจะเขียนคำว่าอะไรคะ
เนี่ยเขียนเป็นชื่อบอก
โอเค ถ้าเขียนเสร็จแล้วกดส่งก่อนค่ะ กดส่งก่อนค่ะลูกสาว โอเค ไปแล้วนะ นี่ love นิดากับดารินยังอยู่อยู่เลย
นาลินจะมาแล้วนี่ไงนี่ไง
ใช่
นาลินด้วยเอ๊ะ
<laughs> เจ๊เจ๊ส่งใหม่เจ๊เจ๊มาส่งใหม่ พิมพ์เสร็จหรือยัง
พิมพ์อะไรคะพิมพ์ชื่ออะไรคะ
พิมพ์ชื่อน้องดารินค่ะ พิมพ์เสร็จหรือยังคะ
พิมพ์ชื่อมามาเอาใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
มามาเลยอังเปา ลูกแหละ
โอเค กดส่งค่ะถ้าพิมพ์เสร็จแล้วส่งค่ะ พิมพ์เสร็จแล้วส่งค่ะ กดส่งตรงนี้กดส่งตรงนี้ นิดาชอบมากค่ะ เดินมาสิ ตรงนี้เราไม่ได้เล่นนะคะเดี๋ยวเราเหนื่อยก่อน ใหญ่นะถ้าออกกำลังกายก็ได้เลยเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อาคารสายรุ้งนะคะ เด็กๆไปเป็นช่างตัดผมสิคะ ซาลอน มาค่ะเป็นช่างตัดผมทำผมก่อนนะคะ ทำปลอมนะคะ ลูกค้าเดินมาแล้วลูกค้าเดินมาแล้วให้ลูกค้านั่งก่อน สวัสดีค่ะ เป็นช่างตัดผมนะคะ ทำปลอมลูกทำปลอมอย่าไปหวีจริง อ๋อเป็นช่างตัดผม
อย่าวีจริง
ไม่หวีจริงหวีปลอม
โอเค
เอาหล่อๆนะคะ
โอเคแห้งแล้ว แห้งแล้วแห้งแล้ว
ไปปลูกต้นไม้สิ ระวังนะลูกนะ เจ๊ไปปลูกต้นไม้ไป ปลูกก่อนปลูกก่อนหยิบสิจะปลูกอะไรคะ ปลูกผักสิ ปลูกเลย จ๋า อันนี้คืออาคารทอตะวันไปดูสิคะ กลัวเหรอ มีไดโนเสาร์ เฮ้ยเข้าไปในปากไดโนเสาร์สิ หมดรอบแล้วลูก ยังออกมาก่อนลูก นี่มีไข่มันด้วยนะ อ่านค่ะดูสิ พื้นเด็กๆสังเกตไหมคะว่าพื้นมันจะไม่เรียบเพราะว่ามันมีรอยเท้าไดโนเสาร์อยู่ อุ้ย เว้ยเว้ยมันส่ายหัว เอ้ยเอ้ยมันส่ายหัว เฮ้ย มันจะกัดหรือเปล่า ไหนตัวนั้นล่ะมันกินอะไรไม่เห็นมีอะไรให้มันกินเลย น้องกลัวเหรอลูกอ่ะกดสิ <laughs>
หนูชอบตัวนี้
อ่ะหนูชอบตัวนี้
น่ารัก
อ้าวมันตาย
ทำไมคะ มันอิ่ม เนี่ยอันนี้คือท้องไดโนเสาร์นะลูกเมื่อกี้เด็กๆเดินเข้ามาในปากมันใช่ไหม นี่ตอนไดโนเสาร์เป็นเบบีมันจะเป็นอย่างนี้นะลูกนะ เนี่ยเห็นไหมมันก็ออกมาจากไข่อะค่ะ เด็กๆกลัวไดโนเสาร์ไหมคะ นี่เด็กๆเข้ามาในไข่มันสินี่ไข่มันอยู่ตรงนี้
เก่งนะ
ฮะ ลองเดินเข้าไปในไข่สิ
แล้วแบบนี้
เจเจเข้าไปในไข่ไดโนเสาร์ สมมุติว่าเจเจเป็นลูกไดโนเสาร์นะคะ เฮ้ยกลัวจังเลยเดี๋ยวออกไปหาที่ป๊าป๊าเจอเราไหม ตาเอ๋ป๊าป๊ายัง เอาป๊าป๊าหาย นู่นป๊าป๊าอยู่ทางโน้น ไปอยู่ทางโน้น
ประมาณ5 โมง
ตอนนี้เราจะรวมพลังนะคะ
รวมพลังกันก่อนนะ
รวมพลัง
ก่อนเดี๋ยว ก่อน
The Fall Eat อะไรดี
ตัวอีไข่ขาว
The Fall Eat 1 2 3 The Fall Eat ไข่ขาว เดินเข้าไปชิเดินเข้าไปชิ
อร่อย
เดินเข้าไปค่ะ เดินเข้าไปเลย ไม่มีอะไรมันต้องมีผู้คนหนึ่งพูดไง ขากลับนะคะเราก็ต้องคืนกำไรค่ะ ไปเลยคนที่หนึ่งไปแล้วยืนรอลูกยืนรอ
มาเลย
ที่สองเก่งมาก
พ่อค่ะ แม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้ขนมมาด้วย จบไปแล้ว สนุกไหมคะ สนุกไหม สนุกไหมเอา <laughs> จบไปแล้วสำหรับพิพิธภัณฑ์นะคะ ใครสนุกให้ป๊าป๊าเข้าด้วย ให้ป๊าป๊าเข้าด้วยป๊าเข้ามา จบไปแล้วสำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งที่หนึ่งขอสรุป เจเจเอาแว่นขึ้นเจเจหันหน้ามา เอ๊ bye bye ดาริน ยิ้ม
จะให้มีคนข้างหลังทำไมคะ
เย้ bye bye แล้วเจอกันใหม่นะคะ ดาริน bye bye พี่หน่อย ดาริน